สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะครับ โฟล์คเต่าครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2002 ครับ เป็นเครื่อง 2,000 เบนซินนะครับผม เป็นรถใหม่นำเข้าศูนย์ยนตกิจนะครับผม คันนี้นะครับสวยงามหายากเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้ามาพร้อมเอกลักษณ์ที่สวยงามของเต่าลงตัวเลยนะครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับผม สวยงามเลยครับคันนี้ สุดคลาสสิกเลยครับผม ดูเลยครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเงาๆฉ่ำๆเลยครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับผม อย่างหล่อเลยครับคันนี้ สีนะครับคุณลูกค้าเงาๆฉ่ำๆเลยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆนะครับ ล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับ ยางปี 2024 เพิ่งเปลี่ยนครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับผม ภายในนะครับคุณลูกค้าสุดหล่อเลยครับ มาในเบาะนะครับ เบาะแดงนะครับผมโทนสปอร์ตเลยครับผม ระบบถุงลมนิรภัย4ใบนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ ดูเลยครับ เบาะหลังนะครับผมแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม หล่อเท่ลงตัวเลยครับ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ โอเคครับท้ายรถนะครับผมกว้างมากเลยครับ ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์ของเดิมนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับผม เบาะหลังนะครับ แบบพับได้นะครับผม กดตรงนี้นะครับ แล้วพับลาบไปตรงนู้นได้เลยครับผม ใส่ของได้เยอะแน่นอนครับ ครับรอๆชิวๆเลยครับผมคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม และผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องนะครับเครื่องเดิมป้ายแดงเลยนะครับผม เครื่องใหม่ๆเลยครับคันนี้ แห้งสนิทเลยครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม และที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับผมไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม 100% confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับรถไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม เป็นรถโฟล์คศูนย์ยนตกิจนำเข้าป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลนะครับทางเรายินดีเลยครับผมหากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับบอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมขับไปส่งเลยนะครับถึงที่ได้เลยนะครับผมถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม